สวัสดีค่ะ กล้วยหอมทองสวนศิริจันทร์นะคะ วันนี้เราจะมาตัดใบที่ มันแห้งกรอบเนื่องจากอากาศที่หนาวนะคะ เราก็จะมาตัดออกให้หมดเลยนะคะ เหลือไว้เฉพาะใบที่มันเขียวๆค่ะ อากาศหนาวทำให้ใบกล้วยของเรา เสียหมดเลยนะคะ อากาศหนาวลูกค้าที่ซื้อหน่อกล้วยไปก็ตกใจ คิดว่ากล้วยเป็นอะไรนะคะ พอเราใส่ปุ๋ย มันก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมค่ะ ใบที่มันแห้งๆตัดออกหมดเลยนะคะ สำหรับแปลงนี้ยังไม่ถึง3 เดือนค่ะ แต่ว่าเราใส่ปุ๋ยไปรอบนึงแล้วนะคะ ในช่วงต้นกล้วยครบ2 เดือน ถ้าเราไม่ตัดออกก็ มันอาจจะทำให้เกิดเชื้อราหรือก็ลามไปใบอื่นนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ